สวัสดีค่ะ พบกับช่องอีเวิงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ช่องอีเวิงนะคะ จะมาทำคลิปอะไร อยากให้ทุกคนรอชมนะคะ คลิปที่แล้ว ทุกคนรับชมแล้วหรือยังคะ ถ้ายังไม่รับชมนะคะ กดเข้าไปนะคะ พิมพ์ค้นหาใน YouTube คำว่าอีเวิงนะคะ แล้วก็จะขึ้นนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ไปช่วยดู ช่วยกดติดตาม ช่วยกดกระดิ่งกริ๊งให้เราด้วยนะคะ199 บาทนะทุกคน ซึ่งตอนนี้แพรก็ตื่นเต้นมากว่าในกล่องจะมีอะไร แต่เราจะไม่บอกชื่อร้านหรือว่า <coughs> ขออภัยนะคะ เราจะไม่บอกชื่อร้าน แล้วเราก็จะไม่บอกว่าเราอะได้มาจากที่ไหน แต่ว่าอยู่ใน Facebook นะคะ เป็นเขาขายไลฟ์สดอยู่ใน Facebook นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี้นะคะ ขนส่งก็เพิ่งจะมาส่งอุ้ยหนักอยู่นะคะทุกคน นี่นะคะ กล่องใหญ่มากเลยทุกคน เดี๋ยวเรามา เปิดกล่องสุ่มกันเลยว่าข้างในกล่องเนี้ย199 บาท จะเป็นยังไง
จะคุ้ม มากอย่างที่ร้านเขาเคลมไว้ไหม ชมกันเลยค่ะ เราก็ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อของคลิปกล่องสุ่มแพรนะ เพราะว่าตอนนี้คือแพรก็ยังทำคลิปอย่างอื่นนี้ได้นะทุกคน เพราะว่า เนื่องจากตอนนี้เราก็ รักษาตัวอยู่ยังไม่ครบกำหนดที่แบบว่าจะไปไหนทำอะไรหรือว่ายังไงนะคะทุกคน เราก็ต้องโอ้โห คน
อันนี้คือจะเป็น ของที่แพรสั่งนะ ก็จะอันนี้เป็นสั่งที่สั่งแยกนะ ได้นะคะ เป็น signature ของเรานะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น กล่องสุ่มที่เรา F มาในราคา199 บาททุกคน เป็นกล่องสุ่มที่เขาทางร้านเขาเคลมว่าคุ้มมาก เดี๋ยวเราเปิดกันเลยค่ะ ว่า
ในกล่องสุ่มมันจะมีอะไรบ้าง ช่วงนี้ก็เหงาๆแล้วเนาะ อยู่บ้าน กักตัวค่ะ ก็เอฟของกระจายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย ว่า ในกล่องสุ่ม199 บาทของเรา จะมีอะไรบ้าง
ทุกคน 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 นี่นะคะ อันนี้คือจะเป็นกล่องสุ่ม199 บาททั้งหมดนะ ทุกคนมาดูนะว่ามันคุ้มไหม คือจะมีแผ่นแปะขวดอีกแล้วมา2กล่อง แล้วก็จะมีอันนี้ชุดระบายสีของเด็ก แล้วก็จะมีหวีอีกแล้วทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นคล้ายๆกระเป๋า ดินสอของเด็ก แล้วก็อันนี้เป็น น่าจะเป็นขนมนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้แกะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ไม่ใช่อะไรอะทุกคน น่าจะเป็นสบู่เลย อันนี้คือน่าจะเป็นยาสีฟันเนาะ แล้วก็อันนี้คือที่เช็ดของน้องหมาแมวจ้ะ เช็ดดวงตาของเขา แล้วก็มีปิ่นโตมา สีเขียวมาหนึ่งคู่ แล้วก็อันนี้ก็คืออะไร อ๋อ ผิว อันนี้คือ น่าจะเป็นที่ดับกลิ่นอะทุกคน มันเป็นรูปรองเท้า แล้วก็อันนี้ก็เป็น ขนม อันนี้ก็ขนมเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบที่แต่งหน้าเป็นแบบไข่ มีนี่นะคะ มีสองกล่อง แล้วก็มี แก้วหมดนะคะทุกคน มีแก้ว มาหนึ่งใบ ทั้งหมดนี่ที่อยู่บนโต๊ะนี้นะคะทุกคน แล้วราคา กล่องสุ่มนี้ 199 บาท ทุกคนว่าคุ้มไหมคะ ในเนี่ยของทั้งหมดเลยนะ ที่โชว์เมื่อกี้ ที่กองโต๊ะมันอาจจะเล็กไปหน่อย มันอาจจะเต็มโต๊ะ ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมคะ ก็ถ้าทุกคนคิดว่ามันคุ้มหรือว่าไม่คุ้ม หรือว่าอะไรยังไงก็คอมเมนต์มา แบบว่าคอมเมนต์มา ช่วยกันคอมเมนต์มาแบบว่าพูดคุยกันเนาะว่าเอ้ยมันคุ้มไม่คุ้มนะคะ นี่ก็เป็นการเปิดกล่องสุ่มราคา 199 บาทของคลิปในวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบ อยากให้เปิดกล่องต่อไป อยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องอีเวิงเราด้วยนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ยังกดติดตามอยู่ในช่อง YouTube แล้วก็ยังมีการเข้าไปดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะทำคลิปลงทยอยลง พยายามไม่ให้ขาดนะคะ เพื่อให้ทุกคน ติดตามต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปละค่ะ ไปก่อนนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ ช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
อี